เจ้าเหมียวเหมียวนำโดยเพโรธ จินตลาเพชรดำน้อยมาเรียนรู้ธรรมะกับหลวงปู่กันเร็ว ใครมาแล้วก็นั่งลงนะครับ นั่งลงนะคะ นั่งลงตามพี่ไพโรจน์เลยค่ะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวปู่จะสอนธรรมะให้เดี๋ยวนั่งลงแล้วเก่งเก่งเก่ง มาเร็วๆลูกเร็วมาเรียนธรรมะกันแล้ว จิหลิวจิหลิวมานำทีมาลูกจิหลิวพาพี่มาด้วยพาพี่จิหลิวพี่พร ทองแดงพร ขาว น้องบุญทองมาเร็วเร็วมาเรียนธรรมะเร็วๆเอาข้างบนนู้นใครอยู่ข้างบนนู้นลงมามานั่งลงตรงนี้เร็วๆบุญเรืองประกายเพชร เดินมาเร็วๆสิครับ พร้อมเพรียงกันหน่อยเดี๋ยวเรียนธรรมะกันเร็ว เอามาพร้อมแล้วเพชรดำน้อยเพชรดำเล็ก มาแล้วก็นั่งลงค่ะนั่งลง บุญหลายเอาบุญหลายมาลูกบุญหลายเอาทองเล็ก ทองเล็ก พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วฟังธรรมะเลยเนอะ กับเจ้าเบียวทั้งหลาย ฟังหลวงปู่แล้วฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ นั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ภายในวัดด้วยความรักความสามัคคี วันนี้ก็ เรื่องเดิมๆนั่นแหละเนาะความรักความสามัคคี ขอให้เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมี ความรักความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แบ่งปันกันไม่กลั่นแกล้งกันเนาะ ถ้าเรารักสามัคคีกันแล้วเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีนำมา ซึ่งความสุขในหมู่คณะ ดังนั้นเราถึงแม้ว่าเราจะมาต่างบ้าน ต่างพ่อต่างแม่ต่างครอบครัว ต่างที่ต่างถิ่น เรามาอยู่ร่วมกันที่นี่แล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ร่วมกันได้อย่างดีขอให้เมียเมียวรักและสามัคคีกันทุกทุกวัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อดีตที่ผ่านมานั้นเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ให้เราอยู่ณวันนี้เวลานี้ ร่วมกันอย่างดีมีความสุข เพื่อวันพรุ่งนี้จะได้ มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันต่อไปอีก น้องเหมียวเนาะ รักกันนะครับ รักกันนะคะ ฟังหลวงปู่นะลูกเนอะฟังหลวงปู่นะดูน้องจิหลิวสิ น้องจิหลิวนอนกิ้งนอนเกือกอยู่ตรงบันไดนานนะไม่เป็นไรหรอก เขาก็มาคนเดียวนะไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีแม่เลยพ่อก็ไม่มี อยู่ด้วยกันอย่างดีเนาะแล้วก็ไก่ๆทั้งหลายที่อยู่ในวัดเรา ก็อยู่ร่วมกันนะอย่าไปกวนกันนะครับ อย่ากวนไก่ด้วยนะคะ ไก่เขาก็มีชีวิตเหมือนกับพวกเรานี่แหละมาอาศัยอยู่พัก มีอาศัยได้กิน ได้อยู่เพื่อชีวิตของเขาเนาะ ชีวิตทุกคนก็ ชีวิตใครชีวิตมันอยู่ร่วมกันก็ เป็นเพื่อนกันได้ และนกนกสัตว์แมลงต่างๆก็อยู่ร่วมกันกับพวกเราเนาะ เราก็ไม่รังแกกันไม่เบียดเบียนกันนะครับ
แม้จะได้
รักกันไม่เบียดเบียนกันนะครับ ไม่เบียดเบียนชีวิตกันไม่รังแกกันเนาะ
แต่ถ้าใจของตัวเองเน่า คือใจ
ครับเห็นไหมถ้าเราอยู่ร่วมกันเราก็มีความสุข ไม่รังแกไม่รังแกกันนอนตรงไหนก็สบายใจนอนตรงไหนก็ปลอดภัยเนาะ อยู่กับหลวงปู่หลวงปู่ก็ช่วยดูแลให้ และ เอฟ ซี เขาก็รักพวกเรา ส่งอาหารมาให้เรากิน ส่งปัจจัยมาให้ค่าหยุกค่ายาค่ารักษาพยาบาลเนาะ ดังนั้นเราต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ เอฟ ซี เขา อยู่ต่างที่ต่างถิ่นเขาก็ยังมีความเมตตาต่อเราเลยเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องเป็นเด็กดีชาตินี้เราเกิดเป็นแมว ก็เป็นกรรมของเรา แต่ก็ยังโชคดีนะและแมวมาอยู่กับวัดกับหลวงปู่ ก็ขอให้ทำความดีไว้เพื่อชาติหน้าเราจะได้ เกิดมาเป็นคนเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เกิดมาช่วยสร้างความดีเพื่อพระพุทธศาสนา สืบไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกชีวีมีความสุขสดใส ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สมเจตนาทุกคนทุกท่าน ทุกการทุกท่านเทินทั้งน้องน้องเหมียวและ เอฟ ซี สาธุ
ความเพียรอย่างใด ไม่ต้องไป หาใครรักกันใด ถ้าเรามีความเพียรใจอะไรชาติก็ตาม ไม่มีความรู้ที่ถือว่าเป็นเรื่อง